สวัสดีจ้าทุกๆคนวันนี้พามาเก็บเห็ดอีกแล้วเป็นคลิปที่2ของปี 2021 นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ น้องเล่มปีนั่งท่ายี่รถนะคะไปกันเลยค่ะทุกๆคน เห็ดกุ้มแรกเมื่อนี้3 ดอก ฝนตกลิ้นจักน้อยนะคะเมื่อนี้ ตกแต่เมื่อคืนแล้ว ตกบ่แห้งค่ะ ขอวางไว้ก่อนค่ะ อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้อีก360 องศา ดอกต่อดอก งัดขึ้น ผลมาติดกันค่ะพี่น้อง แนมเบิงอีกค่ะ เนี่ยค่ะอุปกรณ์ของแผ่นขาตั้งกล้องมันสิสูงนี่ แผ่นสร้างไม้เลยล่ะสิหอดเร็วๆนี่ล่ะ ผลทั้งหน้าผลก็มีค่ะพี่น้องรอบหน้ารอบหลังอยู่ เดี๋ยวตัดขาให้ดูนะคะ ขาตั้งกล้องก็อยากใหญ่ในจักหน่อยค่ะพี่น้องมันก็เลยเถอะทะเนาะพาเข้าป่าฝนตกลิ้นพร้อม รออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะพี่น้อง สั่นกะย่างสาอาทิตย์หน้าขาตั้งกล้องมาค่ะหนัก2.5 ขีด หรือว่า2 ขีดนี่ล่ะ ตัดขาให้ชมค่ะ8 ดอกนะคะ จวดจวด ฉับฉับ กรอบมากๆเลยค่ะ บ่มีถากบ่มีหนอนเลยค่ะ ใส่เสื้อลายแจ็คเก็ตสีส้มพร้อม แต่ก็ยากันยุงใส่แอวค่ะพี่น้องที่มันเป็นขื่นนะคะ แผ่นสื่อมาเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อย ยุงก็บ่หลายค่ะ มันไหลเนาะ กระดิ่งกระพับไว้ มีดโค้งนะคะมันนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ในเด้อค่ะพี่น้อง ปานกันเบิง เห็ดฟินแลนด์คลิปที่2ค่ะ ตัดเร็วๆหน่อยยายแพน ที่พาพี่น้องไปชมวิวข้างหน้า ออกพร้อมกัน เกรดหนึ่งทั้งเบิดค่ะพี่น้อง บ่กวง เพราะว่าดินมันบ่แห้งดินมันซุ่ม ดอกงามป่าอุดมสมบูรณ์ สุดยอดเลยค่ะ ไปต่อป่าข้างหน้าค่ะพี่น้องเลาะนี่ละใกล้ๆกัน2-3 เมตร ตะมุติมิ วางไว้ก่อน อ๋อมีแต่ดอกงามๆค่ะ แนมหาอีกค่ะพี่น้อง น้ำยาค่าค่ะดอกนี่ ยาค่ารับแดดเกรดหนึ่งค่ะ ท้องมันยังขาวอยู่
คันท้องมันออกเหลืองๆสิตีเป็นเกรด2อันนี้เกรด1ค่ะ
อ้อมหน้าอ้อมหลัง ทางขวาอีกค่ะแพทย์เห็นแวบๆ โอ้ยดอกงามๆทั้งนั้น เอี่ยวมา เฮ็ดกระตั้งท่าอยู่แล้วค่ะ ไปต่อค่ะอุ้ยเห็นอีกแล้วค่ะ อันนั้นตั้งไว้ก่อนนะคะ พุ่น3 ดอกตุ่มๆเอาไว้เก็บมืออื่นค่ะอันหน่อย มืออื่นถ้ามันกินน้ำมันดอกใหญ่ขึ้น มันจังตัดขาได้เร็ว มันแกะสลักอยู่มันกระสาเนาะค่ะพี่น้อง เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปก่อน อันนี้นี่เขาสิเอาเกลือใส่นะคะ เกลือเป็นก้อน เอาไว้ให้พวกกวางมากิน พออีกแล้ว ด้านหน้าอีก2 ดอก คันตัดเทื่อละดอกตั้งคากล้อง10 นาทีพุ่นละพี่น้อง เพื่อมันสิได้ฉากเนาะมันเอียงมันหยัง เก็บรอบๆนี่ แล้วก็ตัดขาค่ะว่าที่นี่ ตัดขาเห็ดตั้งไว้นี่เนาะ บอนตัดขาเห็ดเอามาตั้งไว้ใกล้เห็ดดิน เลาะเก็บแล้วเล่า10 เมตร15 เมตร ท่านได้ออกที่ปันไดค่ะมือที่สองมานี่ เห็ดดินเนี่ยมันขึ้นได้ซุมือค่ะพี่น้อง แล้วก็เหี่ยวเร็วกว่าเห็ดเผิ่งอยู่จักหน่อย เฒ่าเร็ว3 ดาวนะคะนะ วันนี้ไม่ขออนุญาตเก็บไปนะคะ จุดประสงค์ก็คือเห็ดผึ้งค่ะวันนี้ เก็บว่าท่านมันสินำ ฝนตกบานไว้ เห็ดงาม ดอกแข็งกรอบกรอบค่ะ อันนี้ก็แมน โอ้ย หักซ้ำพี่น้อง เอาไว้นี่ละ ขอประทานอภัยนะคะ มันมองไม่เห็น ป้าเดี๋ยวก็ขึ้นพร้อมกันเบิดค่ะ ขึ้นตลอด24 ชั่วโมงกันเพิ่นได้แตกสปอร์ขึ้นแล้ว ขึ้นพร้อมกันเบิดทุกป่าเอาโลด วางไว้นี่ FC ก็ถามว่าเนาะพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ปันไหนเฮ็ดเพิ่งสิออก ออกแล้วค่ะ มาเด้อค่ะมาซอนเก็บ น้ำลายค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาใส่ตะกร้าก่อน อันนี้บ่เอาไปน้ำนะคะ เก็บแต่เห็ดผึ้งหวานค่ะมันนี่ พอเห็ดอีกแล้วสองดอกค่ะพี่น้อง ขาตั้งกล้องกะใหญ่ เดี๋ยวขอเก็บไม้เซลฟี่ไปก่อนนะคะ รอขาตั้งกล้องเล็กมา โอ้ยงามหลายค่ะ สองดอกค่ะตรงนี้ ไปต่อนะคะ ปลากับหกหกแน่อยู่จักหน่อย ปลาประจำมันละค่ะพี่น้อง แนมเห็นแต่ไกลๆแล้ว ยากค่ะ มันชุ่มชื้น งามค่ะ ข้างๆพร้อม ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะคะ สองดอก ดอกน้อย ตะมุตะมิแกงแซ่บ เมื่อกี้นี่เห็นแวบๆ เห็นเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่ สามดาวนะคะ เห็ดหนังไก่ เดี๋ยวให้เขาดอกใหญ่ก่อนเนาะ ดอกน้อยๆอยู่อันนี้ รออีกประมาณสัก 4-5 มื้อค่ะ ตระกูลเดียวกันกับเห็ดมันปู เป็นลาดชันแบบนี้ล่ะค่ะ ป่าชุ่มชื้นมันออกก่อน ไปหาเห็ดเผิ้งเฮาต่อนะคะ มานมานมาน ออกพร้อมกันเป็นขั้ว มานมาน มามาซอยยายแพนเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง กำลังออกภาคกลางฟินแลนด์ ซอยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจทักทายแพนเด้อค่ะ เดี๋ยวตัดขาให้ดูนะคะ กลุ่มนี้ ตัดอันเป็นหูออก สวยมากเลยค่ะ ขากบๆ โอ้ย สะออนพี่น้อง เช็บเช็บเช็บ เลี้ยงตัดขา ยุงบ่หลาย ฝนตกไปแล้ว มันก็ฝนตกเซาแล้วค่ะพี่น้อง คันฝนตกปีกมันบินบ่ได้เนาะ แต่ว่าคันฝนสลับแดด มันเอา ยุงมันสิหลาย ช่วงมันเอา ดินมันก็อบอ้าว เห็ดนั่นขึ้นดีบัดทีนี้ เบาเรื่องยุงเนาะค่ะ มันนี่อุณหภูมิกับ ประมาณ14องศา พอดีย่างเก็บเห็ด เห็นแต่ไกลๆแล้วสองดอก โอ้ยงามงาม พอโป่ไม่เป่งเกตหนึ่งขาวจั๊ว อากาศดีเห็ดก็งามพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยดอกงามคักค่ะ สามดอกค่ะสุดยอดเลยค่ะ จวดจวด ฉับฉับ ขูดออก มีดเบามีดโค้ง มีดมืออาชีพเก็บเห็ดเพิ่งโดยตรงพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ สวยมากค่ะ อัปเดตเบิ้งเฮ็ดกับพี่น้องได้ซ้ำนี้แล้ว คลิปที่2ของปี21นะคะ มีแต่ดอกงามๆอวบๆขาวๆเนื้อแน่น เลือกเอาแต่เกรดหนึ่ง มันมีแต่เกรดหนึ่งทั้งนั้นล่ะค่ะมื้อนี้ แพนกะฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ทักทายเป็นกำลังใจให้แพนนำเด้อค่ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าช่วงนี้แพนก็จะออกแต่คลิปเห็ดผึ้งนะคะ ผู้ใดก็รอติดตามนะพี่น้อง กะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะคะพยายามจะออกคลิปทุกๆวันค่ะช่วงนี้ เจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย